วิทยาศาสตร์ไม่ได้เป็นเพียงความรู้ในตำรา หรือการศึกษาในห้องปฏิบัติการของผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น เพราะวันนี้เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ชั้นนำได้ถูกนำมาใช้เพื่อบริการประชาชน สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ เป็นหน่วยงานในกำกับของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งแยกออกมาจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ โดยมีภารกิจหลักในการวิจัย พัฒนา ให้บริการและเผยแพร่ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนิวเคลียร์ ด้วยการดำเนินงานแบบ Solution Based ที่พิจารณาจากปัญหาของประชาชนเป็นหลัก แล้วใช้ความเชี่ยวชาญไปสร้างประโยชน์ ช่วยแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริงและยั่งยืน โดยปัจจุบันมีศูนย์บริการด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์ถึง 5 ศูนย์ ได้แก่ 1. ศูนย์บริการเทคโนโลยีนิวเคลียร์ 2. ศูนย์ฉายรังสี 3. ศูนย์ไอโซโทปรังสี 4. ศูนย์ฉายรังสีอัญมณี 5. ศูนย์จัดการกากกัมมันตรังสี ศูนย์ฉายรังสี สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นับเป็นศูนย์ให้บริการฉายรังสีแกมมาในทางการค้าแห่งแรกของประเทศไทย โดยมีภารกิจในการให้บริการฉายรังสีทางการค้า แก่ภาครัฐและเอกชน เป็นศูนย์กลางการถ่ายทอดเทคโนโลยีการฉายรังสีในอุตสาหกรรม ตลอดจนมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเทคนิคและผลิตภัณฑ์ฉายรังสี การฉายรังสีเป็นวิธีการถนอมอาหารที่ช่วยลดการสูญเสียและควบคุมคุณภาพอาหารได้เป็นอย่างดี กระบวนการถนอมอาหารโดยการใช้รังสีนั้น จะต้องดำเนินการในสถานที่ และใช้เครื่องมือที่ได้รับการอนุญาตแล้ว ซึ่งรังสีที่อนุญาตให้ใช้ในการถนอมอาหารก็คือ รังสีแกมมา รังสี X และอิเล็กตรอน ผู้ฉายรังสีอาหารจะต้องควบคุมให้อาหารที่ฉายรังสี ให้ได้รับปริมาณรังสีเพียงพอตามวัตถุประสงค์ ทั้งนี้ ปริมาณรังสีดูดกลืนที่อาหารได้รับ ต้องไม่สูงกว่า 10 กิโลเกร ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ 297 เรื่อง อาหารฉายรังสี โดยปริมาณรังสีที่แตกต่างกัน ก็จะทำให้เกิดคุณสมบัติในการถนอมอาหารที่แตกต่างกันออกไป การฉายรังสีในระดับปริมาณรังสีต่ำไม่เกิน 1 กิโลเกร จะช่วยยับยั้งการงอกระหว่างการเก็บรักษา การฉายรังสีในระดับปริมาณรังสีปานกลาง ปริมาณรังสีไม่เกิน 2 กิโลเกร ช่วยควบคุมและยับยั้งการแพร่พันธุ์ของแมลง ช่วยยืดอายุการสุก การเก็บ การฉายรังสีในระดับปริมาณรังสีปานกลาง ปริมาณรังสีไม่เกิน 10 กิโลเกร จะช่วยยืดอายุการเก็บรักษา กำจัดเชื้อโรคที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ปรับปรุงคุณภาพอาหาร ส่วนการฉายรังสีในระดับปริมาณรังสีสูง 10-50 กิโลเกร ใช้เพื่อกำจัดการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ และทำให้ปลอดเชื้อ การฉายรังสีผ่านการพิสูจน์แล้วว่า ปลอดภัยไม่มีรังสีตกค้างเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค โดยองค์การอนามัยโลกได้ลงความเห็นว่า การฉายรังสีอาหารเป็นวิธีที่มีศักยภาพในการเพิ่มอาหารที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ซึ่งเป็นผลดีในด้านสาธารณสุขมูลฐาน ทำให้ปัจจุบันรัฐบาลของประเทศต่างๆทั่วโลกต่างให้การยอมรับอาหารฉายรังสีว่าปลอดภัยต่อการบริโภค ศูนย์ฉายรังสีเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ช่วยยกระดับคุณภาพสินค้าอาหารและผลผลิตทางการเกษตรของประเทศไทยมากว่า 20 ปี โดยโรงงานฉายรังสีอาหารและผลิตผลการเกษตรของศูนย์ฉายรังสีนั้น ได้รับการออกแบบและสร้างตามมาตรฐานของโรงงานฉายรังสีระดับโลก โดยได้รับการออกแบบจาก MDS Nordion International Inc. ประเทศแคนาดา ใช้เครื่องฉายรังสีแกมมาแบบ Carrier Type รุ่น JS 8900 ให้รังสีจากต้นกำเนิดรังสีโคบอลต์ 60 ที่จัดเก็บแผงต้นกำเนิดรังสีไว้อย่างปลอดภัยในบ่อน้ำลึกถึง 26 ฟุต ดำเนินการฉายรังสีในห้องฉายรังสีที่ได้รับการออกแบบและจัดสร้างมาโดยเฉพาะ โดยเป็นห้องคอนกรีตหนาพิเศษ เพื่อกำบังรังสีโดยรอบทุกด้าน รวมทั้งทางเข้าออกของตู้บรรจุสินค้า สามารถป้องกันอันตรายจากรังสีได้สูงถึง 5 ล้านคูรี ควบคุมและดำเนินงานทุกขั้นตอนด้วยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ที่พร้อมดูแลแก้ไขทุกๆปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที ควบคุมระบบการเดินเครื่องโดยเชื่อมโยงกับระบบความปลอดภัย มีการตรวจวัดปริมาณรังสีให้ตรงตามที่ลูกค้าร้องขอ และตามวัตถุประสงค์การฉายรังสีในผลิตภัณฑ์ต่างๆ ส่งมอบสินค้าที่ผ่านการฉายรังสีได้ตรงตามเวลาที่นัดหมาย เราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งกับการรักษาความปลอดภัยทางรังสี จึงมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทางรังสี คอยตรวจวัดปริมาณรังสีโดยเฉพาะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน และสิ่งแวดล้อมโดยรอบโรงงาน ด้วยบริการที่สะดวกรวดเร็ว และสามารถรองรับปริมาณสินค้าได้จำนวนมาก ผนวกกับเทคโนโลยีชั้นนำที่ให้ความสำคัญกับทุกๆขั้นตอน ทำให้ศูนย์ฉายรังสีได้รับการรับรองจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ อาทิ ได้รับการรับรองระบบบริหารคุณภาพ ISO 9001 เวอร์ชัน2000 ในปี 2550 และได้ปรับเป็น ISO 9001 เวอร์ชัน2008 ในปี 2552 ที่ผ่านมา ได้รับการรับรองจาก APHIS Animal and Plant Health Inspection Service หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตร ประเทศสหรัฐอเมริกา USDA ในการเป็นโรงงานฉายรังสีผลไม้สด 5 ชนิด เพื่อส่งไปจำหน่ายยังสหรัฐอเมริกา ซึ่งทำให้ประเทศไทย สามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าผลไม้ส่งออกได้ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2550 ได้รับการรับรองการฉายรังสีเครื่องเทศจากสหภาพยุโรป ได้รับการรับรองมาตรฐานวิธีการที่ดีในการผลิต จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข และล่าสุดอยู่ในระหว่างการดำเนินการโครงการขอรับรองระบบมาตรฐาน ISO IEC 17025 เวอร์ชัน2005 ในการตรวจหาปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ในอาหารและเครื่องสำอาง โดยผลวิเคราะห์ที่ได้จะได้เป็นที่ยอมรับทั่วโลก ผู้ผลิตหรือผู้จัดจำหน่ายที่สนใจนำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เข้าสู่กระบวนการฉายรังสี สามารถติดต่อขอรับบริการได้โดยตรงที่ศูนย์ฉายรังสี เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ใช้บริการที่ศูนย์ฉายรังสี เจ้าหน้าที่จะขอให้นำสินค้าที่เข้ารับบริการฉายรังสีครั้งแรก มาให้เจ้าหน้าที่ได้ศึกษา และวางรูปแบบการฉายรังสีล่วงหน้า พร้อมกับแนะนำการทำสัญญาบริการฉายรังสี เมื่อต้องการนำสินค้าเข้ารับการฉายรังสี ให้กรอกรายละเอียดในใบคำขอฉายรังสี FM01 ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ตามแบบฟอร์ม แล้วส่งใบคำขอฉายรังสี FM01 ให้ศูนย์ฉายรังสีทางโทรสาร ก่อนวันที่ทำการฉายรังสีจริงอย่างน้อย 2 วัน หากต้องการหนังสือรับรองการฉายรังสีแกมมา ให้กรอกแบบฟอร์มใบคำขอรับหนังสือรับรองการฉายรังสีแกมมา FM 126 ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ยกเว้นช่องใบคำขอเลขที่ แล้วส่งให้ศูนย์ฉายรังสีพร้อมใบคำขอฉายรังสี FM01 เจ้าหน้าที่ธุรกิจจะพิจารณาจัดตารางการฉายรังสีและแจ้งให้ผู้ขอทราบทางโทรสารโดยส่งโทรสารตอบกลับใบคำขอฉายรังสี FM01 คืนให้ลูกค้า เพื่อเป็นการยืนยันวันเวลาการฉายและวันมาส่งและรับผลิตภัณฑ์หลังจากฉายรังสีเรียบร้อยแล้ว จากนั้นตรวจสอบสัญญาขอรับบริการฉายรังสี แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะออกใบสั่งงาน เมื่อถึงวันเวลานัดหมายผู้ขอฉายรังสีสามารถนำส่งผลิตภัณฑ์ได้โดยตรงที่ศูนย์ฉายรังสี เจ้าหน้าที่จะตรวจรับผลิตภัณฑ์ที่นำมาส่งก่อนรับเข้าโรงงานฉายรังสี เจ้าหน้าที่ควบคุมคุณภาพติดตัววัดปริมาณรังสี แล้วนำผลิตภัณฑ์เข้าตู้บรรจุสินค้าของศูนย์ฉายรังสี จากนั้นเจ้าหน้าที่จะเดินเครื่องดำเนินการฉายรังสี หลังจากดำเนินการฉายรังสีแล้วเสร็จเจ้าหน้าที่ควบคุมคุณภาพจะตรวจวัดปริมาณรังสีจากตัววัดปริมาณรังสีว่าได้ปริมาณตามที่กำหนดไว้หรือไม่ แล้วบันทึกผลปริมาณรังสีที่ผลิตภัณฑ์ได้รับในใบสั่งงาน เมื่อการฉายรังสีดำเนินการเสร็จผู้ขอฉายรังสีสามารถรับผลิตภัณฑ์กลับพร้อมชำระค่าบริการฉายรังสี แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะออกใบรับรองการฉายรังสีก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการ ศูนย์ฉายรังสีมีข้อแนะนำในการใช้บริการดังนี้ ภาชนะหีบห่อบรรจุผลิตภัณฑ์ควรมีความแข็งแรง และสามารถป้องกันไม่ให้แมลงหรือเชื้อจุลินทรีย์จากภายนอกเข้าไปปนเปื้อนกับผลิตภัณฑ์ภายหลังจากฉายรังสีแล้ว โดยเฉพาะในกรณีฉายรังสีเพื่อกำจัดเชื้อจุลินทรีย์ ขนาดของภาชนะหีบห่อควรมีขนาดเหมาะสมกับตู้บรรจุผลิตภัณฑ์ Carrier ซึ่งมีขนาด 60 x 120 x 135 เซนติเมตร ขนาดที่เหมาะสมของภาชนะหีบห่อควรมีขนาดความกว้างไม่เกิน 60 เซนติเมตร เช่น มีขนาด 30 x 40 x 40 เซนติเมตร หรือ 30 x 30 x 30 เซนติเมตร เป็นต้น ผลิตภัณฑ์ที่บรรจุในภาชนะหีบห่อควรมีน้ำหนักไม่เกิน 20 กิโลกรัม ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารจะต้องมีฉลากอาหารฉายรังสี ซึ่งได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ 297 พุทธศักราช 2549 เรื่องอาหารฉายรังสี และต้องติดฉลากอาหารฉายรังสีบนบรรจุภัณฑ์ทุกหีบห่อ ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการฉายรังสีจากศูนย์ฉายรังสีแล้ว จะได้รับการติดสติ๊กเกอร์การฉายรังสีบนบรรจุภัณฑ์ทุกหีบห่อ ศูนย์ฉายรังสีคือผู้เชี่ยวชาญในการให้บริการฉายรังสีโดยตรง นอกเหนือจากประสบการณ์ที่สั่งสมมากว่า 20 ปี ศูนย์ฉายรังสียังได้ศึกษาพัฒนาเทคนิคและผลิตภัณฑ์อาหารฉายรังสีมากกว่า 120 รายการ เราไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาการบริการให้ตอบสนองความต้องการของแวดวงเกษตรกรรม อุตสาหกรรมการอาหารและเวชสำอาง โดยในอนาคตอันใกล้ เราพร้อมเปิดให้บริการ ห้องปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์เชื้อจุลินทรีย์ทางด้านอาหารและเครื่องสำอาง ศูนย์ฉายรังสีคือหน่วยงานของภาครัฐที่ให้บริการฉายรังสี โดยมีคุณภาพมาตรฐานระดับโลก เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และยกระดับสินค้าไทย ให้พร้อมก้าวสู่ตลาดโลก